ฝึกสไลด์มาตั้งนานไม่ดีขึ้นเลย ควรจะทำยังไงดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแชร์ ห้า เทคนิคสไลด์ให้พลิ้ว แนวทางการสไลด์ในรูปแบบต่างๆ คลิปนี้น่าจะช่วยได้ ไม่เชื่อก็ลองดูครับ
South Shop บริการเติมเกมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี ไม่มี refund เพราะว่าทางร้านจดบริษัทเติมเกมแบบถูกต้องตามกฎหมาย เพียงแค่ add ไลน์ South Shop ใส่ at ด้วยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หรือว่ากดลิงก์คำบรรยายใต้คลิปได้เลยครับ เปรียบเทียบราคาแพ็คยอดฮิต เติมเอง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ ห้าพันแปดร้อย ทอง แต่ถ้าเติมกับร้าน South Shop เพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ได้ ห้าพันแปดร้อย ทอง ทองเท่ากันในราคาที่ถูกกว่า save เงินไปถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ถูกขนาดนี้ต้องจัดแล้วครับ
ข้อที่หนึ่งสไลด์ต่อเนื่อง รูปแบบการใช้งานเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยครับ ถ้าเรากดตรงจังหวะก็สามารถทำได้นะครับ ง่ายใช่ไหม เป็นพื้นฐานของการสไลด์เลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งใช้หลบกระสุนเนี่ยก็ดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะไปด้านซ้ายหรือว่าด้านขวา บางจังหวะที่เราวิ่งโดนศัตรูไล่ยิงเนี่ย เราสามารถใช้การสไลด์ต่อเนื่องได้นะครับ การสไลด์ต่อเนื่องเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งสำคัญนะทุกคน ถ้าเราเพิ่มการกระโดดเข้าไปอีก ก็จะกลายเป็นสไลด์กระโดดประมาณนี้นะครับคือต้องบอกก่อนนะว่าการสไลด์ต่อเนื่องเนี่ยผมขอไม่อธิบายอะไรเยอะมากมายนะครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญน่ะจะอยู่หลังจากนี้ครับ ข้อต่อไปครับ ข้อที่สองจะเป็นการสไลด์ถอยหลังนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอแนะนำอย่างนี้นะครับ ว่าถ้าเพื่อนๆอยากให้ตัวเองเนี่ยสไลด์ได้ง่ายขึ้น สไลด์ได้ดีขึ้น กดได้ถนัดขึ้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญมากๆเลยอย่างแรกเลยนั่นก็คือ การตั้งปุ่มสไลด์ครับ คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าตั้งยังไงก็ได้แต่ว่านิ้วที่เพื่อนๆหันหน้าจอ แล้วก็นิ้วที่กดปุ่มสไลด์เนี่ยต้องใช้คนละนิ้วกันนะครับ มันก็จะทำให้เราใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นนิ้วเดียวกันเนี่ยมันก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าเราถนัดหรือว่าเราชินมากพอนะ แต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าหากว่าเราใช้คนละนิ้วเนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะต้องดีกว่ามากๆครับ วิธีทำครับง่ายๆเลยครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็ต้องทำความเร็วก่อนก็คือการวิ่งครับ เราวิ่งไปแล้วก็ใช้นิ้วปัดหน้าจอมาด้านหลัง หันหน้ามาด้านหลัง จากนั้นกดสไลด์ เสร็จแล้วก็หันหน้าจอกลับไป โอเคนะ งงไหม ไม่น่าจะงงนะครับ หลักการใช้ง่ายๆเลยครับ ถ้าเราใช้คนละนิ้วอย่างที่บอกไปครับว่าถ้านิ้วที่ปัดหน้าจอและนิ้วที่กดปุ่มสไลด์เนี่ย ไม่จำเป็นว่าเอ้ยจะต้องอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ไม่จำเป็นครับ แต่ขอแค่นิ้วที่เพื่อนๆปัดหน้าจอเนี่ยกับนิ้วที่กดสไลด์เนี่ยให้เป็นคนละนิ้วกันครับ มันก็จะกดได้ง่ายขึ้น ซึ่งข้อดีเลยนะครับ ก็ในส่วนนี้การใช้งานเนี่ยจะดีมากๆเลยครับ บางจังหวะที่ศัตรูมาใกล้เราจนเกินไประยะมันใกล้เกินไป เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเนี่ยระยะเนี้ยเราไม่สามารถยิงได้นะ หรือว่าถ้ายิงได้เนี่ยเราก็ยิงได้ไม่ดี เราเล่นใกล้ๆไม่เก่ง ให้ใช้การสไลด์ถอยหลังออกมาครับ ออกมาและเราก็จะอยู่ในระยะที่เราสามารถยิงได้ หรือว่าเป็นระยะที่โอเค ระยะเนี้ยผมสามารถเล่นได้ เพราะว่าบางทีผมก็เอาคูณหกมา คือมันจ่อขนาดนั้นมันใกล้ขนาดนั้นผมว่าผมลากเป้าไม่ทันหรืออะไรเงี้ยให้เราออกมาให้มันอยู่ประมาณไม่ใกล้ไม่ไม่ระยะเผาขนเกินไปอะซึ่งบางจังหวะเนี่ยครับเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบทันทีเลยนะครับศัตรูหันมาไม่ทันถึงแม้ว่ามันจะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆแต่บอกเลยว่าจังหวะการไฟท์จริงๆเนี่ยโคตรสำคัญเลยครับข้อที่สามครับสไลด์ยิงต้องบอกเลยนะครับว่าการสไลด์ยิงเนี่ยเป็นสิ่งที่โคตรโคตรสำคัญเลยครับแล้วก็ดีมากๆเลยครับอย่างที่เรารู้กันดีครับว่าเวลาที่เราจะยิงเนี่ยถ้าหากว่าเราวิ่งอยู่แล้วเรากดยิงตัวเรามันจะเป็นไม่ใช่แอนิเมชันการวิ่งแล้วนะครับมันก็จะเป็นการเดินหรือว่าชะลอนะครับไม่ใช่การวิ่งแล้วเพราะว่าตัวเราเนี่ยอยู่ในจังหวะที่เรายิงอยู่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ช่วยได้เลยก็คือการสไลด์ยิงครับยิงก่อนแล้วกดสไลด์จะกลายเป็นนั่งให้เปลี่ยนใหม่ครับให้กดสไลด์ก่อนแล้วค่อยยิงมันถึงจะสไลด์และยิงได้อะแต่ตรงนี้เราก็ต้องยิงแบบ hip fire นะครับหรือว่ายิงแบบไม่เข้า scope นะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้า scope เขาก็จะยกเลิกการสไลด์ทันทีนะครับแน่นอนครับการสไลด์ยิงเนี่ยช่วยอะไร หลักๆเลยครับ movement การยิงให้ศัตรูเนี่ยยิงเรายากขึ้นมากๆเลยนะครับทำให้ศัตรูยิงเรายากขึ้นเรามีจังหวะการยิงที่มากขึ้นแต่ว่าศัตรูยิงเราได้น้อยลงตรงนี้บางคนบอกว่าผมทำได้แล้วครับอันนี้ผมทำได้แต่ผมก็ยิงไม่ค่อยโดนหรือว่ายิงโดนน้อยมากๆเลยครับควรจะแก้ยังไงตรงนี้นะครับก็ให้กลับไปที่ผมเคยบอกกับทุกคนไปเลยครับว่าให้ลองดูใช้คนละนิ้วกันนิ้วที่ปัดหน้าจอแล้วก็นิ้วที่กดสไลด์ให้ใช้คนละนิ้วตรงนี้มันจะมีผลแล้วเห็นไหมมันเริ่มแล้วไอ้ตรงใช้คนละนิ้วเนี่ยเริ่มมามีผลมากๆแล้วพอถึงข้อที่สามเนี่ยแน่นอนครับเราสไลด์ได้ก็จริงแต่ถ้าเราไม่สามารถวางเป้าโดนตัวศัตรูไม่สามารถยิงโดนตัวศัตรูเนี่ยจากเราที่จะได้เปรียบอาจจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบเองก็ได้นะครับใช่ครับเราเนี่ยสไลด์พลิ้วมากเลยครับสไลด์ยิงพลิ้วมากเลยแต่ไม่สามารถวางเป้ายิงโดนซึ่งมันก็สามารถเลือกได้นะบางคนเนี่ยเขาก็ใช้ไจโรที่ไวใช่ไหมครับเขาก็ไม่ต้องไปปัดหน้าจอหันมายิงแบบนี้ก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับแต่ว่าสำหรับบางคนที่เล่นไจโรกลางๆหรือว่าไม่ได้เร็วมากเนี่ยการใช้นิ้วปัดช่วยหันทางก็ดีนะครับยิงดีขึ้นสไลด์ไปก็สามารถ hip fire ได้เห็นไหมแบบนี้แบบนี้อ่ะลองดูนะครับพอจะเห็นข้อดีหรือยังถ้าจังหวะนี้ผมไม่ใช้การสไลด์ยิงผมอาจจะไม่รอดก็ได้นะครับข้อนี้ค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะครับแต่ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ผมอยากจะแชร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมรู้ข้อที่สามยังไม่จบนะครับอย่าเพิ่งปิดคลิปนะข้อสามยังไม่จบเอออย่าลืมเหลืออีกสองข้อเอาละครับสิ่งต่อมาครับสไลด์ยิงดียังไงตรงนี้อีกหนึ่งสิ่งเลยก็คือใช้คู่กับปืนต่างๆอย่างเช่นปืนระยะประชิดปืนระยะประชิดอะไรล่ะซองยาวก็ได้พีกระสุนก็ได้ เวกเตอร์ปืนใกล้ๆต้องใกล้ๆเท่านั้นถึงจะโหดอะไรเงี้ย ยู อาร์ บี ใช่ครับปืนพวกนี้ได้หมด Origin นี่แหละชั้นยอดเลยครับ Origin แน่นอนครับปืนสายระยะประชิดหรือว่าปืน เอส เอ็ม จี shotgun เนี่ยต้องการระยะที่ใกล้ก็คือระยะหวังผลของเขาเนี่ยมีระยะที่ใกล้มากๆครับการสไลด์เข้าไปเนี่ยก็จะช่วยยืดระยะให้ใกล้ระยะหวังผลของปืนนั้นๆให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่างที่รู้กันครับลูกซองถ้ายิงจะมีจังหวะ delay ถามว่าลูกซองเนี่ยยิงเร็วไหมใช่ครับยิงเร็วมากๆไม่ว่าจะ Origin หรือว่าซองยาวก็ช่างนะครับถ้าหากว่าเรากดถูกจังหวะนะ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเรากดรัวจริงกดเร็วจริงแต่ว่าตัวเรายืนนิ่งล่ะตัวเราก็อยู่ห่างกับศัตรูพอสมควรแต่ถ้าเราสไลด์ด้วยแล้วก็ยิงด้วยฮะมันก็จะทำให้โอกาสใช้ซองยาวหนึ่งนัดสามารถน็อกได้ Origin หนึ่งนัดหรือสองนัดก็สามารถน็อกได้และอะไรอีกอะเวลาเราสไลด์ศัตรูยิงเรายากอีกใช่ไหมถูกต้องไหมครับอีกหนึ่งสิ่งเลยนะครับอันนี้ก็จะมาแชร์สำหรับคนที่อยากจะฝึกเล่นลูกซองหรือว่าผมควรสไลด์แบบไหนครับถ้าหากว่าผมหยิบลูกซองมาเล่นผมจะใช้แบบนี้นะลองเอาไปใช้ดูเปิดช็อตแรกจะเปิดด้วยการซูมก่อนหรือว่าจะสไลด์ก่อนก็ได้แต่ถ้าถามผมผมจะเปิดด้วยการสไลด์ยิงแบบไม่เข้า scope หลังจากนั้นให้กดกระโดดแล้วก็ยิงแบบเข้า scope จากนั้นก็วนครับงงไหมอีกรอบหนึ่งนะสไลด์ยิง hip fire จากนั้นกระโดดเข้า scope ยิง แล้วก็สไลด์ยิง hip fire กระโดดเข้า scope ยิง วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ากระสุนจะหมดยิงไม่น็อกก็แตกเออ <laughs> หยอกก็ไปลองฝึกกันดูครับตรงนี้เราก็ต้องเล่นให้บ่อยๆหน่อยนะครับมันต้องอาศัยหลายๆอย่างเลยครับการสไลด์ไปถอยหลังหรือว่าสไลด์ยิงเนี่ยเห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มมารวมกันแล้วผมจะพยายามเรียงให้นะครับเพราะว่าในคลิปนี้ข้อหนึ่งถึงข้อห้าเนี่ยมันจะเรียงกันเลยเราฝึกอย่างนี้แล้วก็ค่อยเพิ่มไปค่อยเพิ่มไปสุดท้ายทุกอย่างมันจะมารวมกันให้เราฝึกให้เล่นให้ได้เป็นทุกอย่างเราใช้นิ้วคนละนิ้วกันเราก็ไม่จำเป็นต้องเอื้อมนิ้วไม่ต้องฝืดมากเข้าใจตรงกันนะครับโอเคครับข้อต่อไปครับข้อที่สี่การสไลด์ไปด้านหลังศัตรูเป็นไงครับเริ่มยากขึ้นมาแล้วใช่ไหมตรงนี้ผมขอย้ำให้ทุกคนเข้าใจตรงกันทุกคนเลยนะครับการสไลด์แบบนี้เป็นการสไลด์ที่เสี่ยงบอกไปเลยครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราทำได้โอกาสชนะของเราจะเพิ่มอย่างมหาศาลมากๆเลยครับแบบโคตรๆเลยถ้าสไลด์ไปด้านหลังศัตรูได้นะตรงนี้มันค่อนข้างจะพลิกแพลงได้หลายอย่างมากๆเลยนะครับ วิธีทำเนี่ยมันไม่ค่อยตายตัวนะครับมันอยู่ที่ว่าเราหันหน้าไปทางไหนศัตรูหันหน้าไปทางไหนอย่างเงี้ยใครสไลด์ศัตรูสไลด์เราสไลด์ตามใครสไลด์ก่อนใครสไลด์หลังเนี่ยใช่ไหมทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้มันต้องไปลองเล่นดูครับมันอยู่ในสถานการณ์นั้นผมไม่สามารถบอกแบบลึกซึ้งละเอียดขนาดนั้นได้ว่าจะต้องทำยังไงยังไงแต่ว่าให้สังเกตเลยว่าศัตรูหันหน้าไปทางไหนหรือว่าอ่ะให้ทุกคนสังเกตอย่างนี้นะครับจังหวะแรกเปิดมาสมมุติเราเป็นคนได้เปิดก่อนเรายิงเปิดเขาก่อนแล้วเขากำลังหันมาหาเรานะครับแบบว่าเราหลอยหลังหรืออะไรเงี้ยเราเปิดไปปุ๊บเฮ้ยเขารู้ตัวเขากำลังหันมาให้เราสไลด์สวนไปเลย สไลด์สวนไปอ่ะเรายิง จากนั้นสไลด์สวนไปจังหวะที่เราสไลด์สวนไปเราก็สามารถยิงแบบ hip fire ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะตรงกับข้อที่สไลด์ยิงใช่ไหมฮะ นี่มันจะเอามาใช้รวมๆกัน เราสไลด์ไปด้านหลังจังหวะนั้นสไลด์ยิงไปด้วยพอศัตรูกำลังจะหันมายิงเราอีกสไลด์คืนไปอีกทีหนึ่งถ้าทำได้บอกเลยชนะแน่นอนครับ แต่ตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามันเสี่ยงและมันก็โอกาสทำเนี่ยก็ค่อนข้างน้อย ซึ่งบางครั้งเนี่ยครับเราสไลด์ไปใช่ไหมครับกะเอ้ยเราเปิดก่อนเว้ยอย่างที่บอกมาเลยเออมันต้องงี้อย่างงี้เขาหันมาสวนเราเราจะสไลด์ไปด้านหลังปุ๊บสไลด์ไปยังไม่ทันพ้นด้านหลังเลยโดนยิงแตกแหละอันนี้ก็ต้องระวังด้วยครับเพราะว่าบางทีผมก็โดนครับเพราะว่าบางทีเขาอาจจะวางเป้าไว้ที่ตัวใช่ไหม วางเป้าไว้ที่หน้าอกไว้ที่ท้องไว้ที่ขาเงี้ยเราไปสไลด์ปุ๊บเป้าแม่งเข้าหัวมาเลยทีนี้เรียบร้อยครับซวยไปสไลด์เข้าไปด้านหน้าตรงๆอันเนี้ยอันตรายระวังดีๆฮะแต่ว่าถ้าสไลด์ไปจากด้านข้างเงี้ยสไลด์ไปก่อนหนึ่งทียิงหยุดแล้วก็สไลด์ไปอีกทีแบบสลับไปสลับมาหน้าหลังหน้าหลังเงี้ยโอ้โหบอกเลยโคตรโหดครับถ้าทำได้ข้อที่สี่ของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ยากผมพยายามย้ำบ่อยๆนะครับว่ามันยากแต่ไม่ใช่ว่ามันจะทำไม่ได้โอเคนะมันยากจริงครับแต่มันทำได้เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูในมุมมองประมาณนี้แล้วกันอะถ้าสมมุติว่าเป็นในมุมมองของทีมศัตรูแต่อันนี้คือผมเป็นคนโดนนะมันหันไม่ทันคือบางจังหวะเนี่ยเราอาจจะพลาดไปนิดเดียวแบบนิดเดียวเลยเราหันช้าไปนิดเดียวแต่ศัตรูเนี่ยเขาเริ่มยิงเราแล้วเริ่มเปิดเราแล้วเราเนี่ยกว่าจะหันไปหาเขากว่าจะยิงเนี่ยขนาดยิงพร้อมกันเนี่ยจะชนะฝั่งไหนจะชนะยังยากเลยใช่ไหมฮะและทีนี้คนเปิดก่อนด้านอยู่ข้างหลังเราเนี่ยเออมันก็โอกาสชนะมันจะสูงมากๆผมก็มีหนึ่งสิ่งจะแนะนำแล้วกันนะครับสำหรับข้อที่สี่การสไลด์ไปด้านหลังศัตรูเนี่ยแน่นอนครับการทำมันยากหรือว่าบางคนเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะเริ่มทำใช่ไหมครับผมต้องบอกว่าถ้าเราเล่นบ่อยๆใช่ไหมครับเราจะรู้ว่าจังหวะเนี้ยเราควรสไลด์ไหมหรือว่าเราก็ไม่ควรที่จะสไลด์เลยเห็นไหมมันไม่ตายตัวครับผมไม่สามารถบอกแบบว่าทุกจังหวะได้เข้าใจไหมเพราะว่าแต่ละคนเล่นไม่เหมือนกันบางคนชอบเล่นแบบนี้บางคนชอบเล่นไกลเล่นใกล้เล่นกลางเงี้ยไม่เหมือนกันสักคนเล่นแต่ละปืนก็ไม่เหมือนกันเราไปลองแล้วแบบมันตายเราก็อ๋อ ถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยไม่ควรทำถ้าตรงนี้มันมีกำแพงถ้าตรงนี้มันติดโน่นติดนี่เราไม่ควรสไลด์เข้าหาหรือว่ามันโล่งไปเราไม่ควรทำเราควรจะยิงทันทีหรือว่าแค่สไลด์กระโดดก็พอแล้วก็ยิงเลยอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงข้อที่สี่แล้วก็ยังไม่ปิดคลิปนี้นะครับข้อสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆและอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดทั้งห้าข้อนี้เลยข้อที่ห้าครับฝึกใช้ให้บ่อยๆใช่ครับสิ่งนี้เป็นกุญแจสำคัญหรือว่าหัวใจหลักเลยนะครับสำหรับบางคนเนี่ยที่กำลังฝึกแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าหากว่าเรายิ่งพลาดเยอะเท่าไหร่เราเราจะยิ่งรู้ว่าอ๋อ จังหวะเนี้ยคือไม่ได้แหละจังหวะเนี้ยไม่ควรที่จะสไลด์หรือว่าจังหวะเนี้ยเราแค่ยืนยิงเราก็สามารถชนะได้เราไม่ต้องการสไลด์เราต้องการยิงก่อนสักนัดนึงแล้วค่อยสไลด์จังหวะที่ศัตรูหันมาหรืออะไรเงี้ยตรงนี้คือเราจะรู้เองครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราจะทำได้ดีขนาดไหนแล้วก็เราเนี่ยจะเล่นได้เร็วขนาดไหน ตรงนี้ผมก็ไม่สามารถตอบได้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับคุณนั่นแหละ คุณนั่นแหละเป็นตัวกำหนดครับ ผมเชื่อว่าถ้าเราอยากเล่นให้ดีขึ้น หรือว่าเล่นให้เก่งขึ้นเล่นให้พลิ้วขึ้นเนี่ย เราสามารถทำได้ครับ มันอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะ แค่เก่งขึ้นวันละนิดก็พอแบบเอาแค่นิดเดียวพอ เก่งไปเรื่อยๆ ค่อยๆไปเรื่อยๆ จากอะไรที่มันแบบเฮ้ยทำไมมันแบบเออเรานิ้วเรามันไม่พอหรือยังไง เราก็ไปเพิ่มนิ้ว เฮ้ยเราแม่งใช้ปุ่มเดียวกันมือเนี่ยใช้มือเดียวกันหมดเลย นิ้วนี้กดสไลด์ด้วยกดหันด้วยกดยิงด้วย ลองเปลี่ยนดูค่อยๆเปลี่ยนทีละปุ่มก็ได้ครับ ตรงนี้มันจะช่วยได้โอเคครับ ผมก็หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้มันน่าจะมากพอ เท่านี้ก็หมดแล้วจริงๆครับ แพทใหม่นี้อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ทีแล้วกันนะครับ ผมหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ และก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ก่อนจะจากกันไปครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์แค่นี้เลย เจ็บคอมากเลยครับตอนนี้โอเคครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไม่ไหวแล้วทุกคนฝึกเรื่อยๆครับ ยังไงก็ได้แน่นอนเชื่อผม